มาอีกแล้ว ไม่เอา น้องหมีน้ำมาอวด สวัสดีครับ ว้า น้องหมีน้ำเป็นเพื่อนกับ น้องหมีหม่ำ สวัสดีครับ ว้า ก็ไม่มีอะไร อ๋อใช่ นี่มีเรื่องมาเล่าดีกว่า เห็นสภาพผมไหมว่า มัน ดูดีขึ้น คืออย่างนี้หลังจากที่แบบ หลังจากที่แบบ ที่บ้านขาดแชมพูสบู่ยาสระผมแบบมานานมาก เพราะไม่มีใครออกไปไหนเลย ไม่มีใครช้อปปิ้งเลยใช่ป่ะ ก็เลย วันนี้ได้เลิกต้องออกไปซื้อ เพราะว่ามันไม่มีอะไรใช้แล้ว ก็เลยออกไปซื้อแล้ว ก็ ไปบูธมา แล้วก็ได้ครีมนวด เป็น จำชื่อไม่ได้อะ แต่ว่ารู้ว่าแบบ เป็นน้ำมันมะพร้าวอะ ส่วนผสมหลักๆเลยเป็นน้ำมันมะพร้าวแบบ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย แต่ตัวที่อันซื้อมาเหมือนเป็นกึ่งกึ่งครีมนวดกึ่งกึ่งมาร์กอะ แต่เนื้อแบบพอเวลามันจะเป็นขวดขวดละร้อยห้าสิบตอนนี้มันลดราคาอยู่นะ ก็ขวดใหญ่อยู่เหมือนกัน ขวดแบบเหมือนครีมนวดผมทั่วไปอะไรเงี้ย ก็คือธรรมดาผมอันยาวใช่ป่ะ ยาว ยาวหนึ่งร้อยเซนอะ บอกว่ายาวเท่าไหร่ ประมาณยี่สิบหก นิ้วกว่าๆอะไรเงี้ย เวลา ปัญหาของมันก็คือเวลาที่สระผมหรือเวลาที่อยู่ธรรมดาเนี่ย ถ้ามันแห้งปุ๊บอะ ให้ดูอะ มันแห้งแล้วมันจะ พันกันตลอดเวลา เพราะว่า มันเยอะ แล้วมันก็ยาว แล้วมันก็โดนทำสี แล้วอันก็เป็นคนที่แบบ ไม่ได้ ใส่ครีมนวดมันตลอดอะไรเงี้ย ก็ขี้เกียจบ้างแล้วแต่อารมณ์ มาก็แบบไม่ค่อยได้มา แล้วก็ไม่ค่อยได้ไปร้านทำผม มันก็เลยแบบ เหมือนขาดการดูแลอะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วทีนี้ก็ วันนี้ก็เลยเออต้องไปซื้อแหละ เพราะว่ามันไม่มีอะไรใช้เลยอะไรเงี้ย ก็ไปได้ไอตัวนี้มา ตอนแรกได้ เทซัมเม่ป่ะ ที่มันเป็นแบบเพิ่งโฆษณามาใหม่ว่าแบบดีอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย เป็นแบบ แบรนด์ ยาสระผมครีมนวดที่ Expert เป็นในร้านทำผมที่ออสเตรเลียใช้กันอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้เพราะว่าตอนที่ไปออสก็ไม่ได้เข้าร้านทำผม แต่ก็เหมือนเคยเห็นว่าแวบแหละว่ามีแต่แบบ ไม่ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากมาย แต่ซื้อครีมนวดมาด้วยความที่มันราคา ร้อยกว่าบาท เออ รู้สึกว่าพอเทียบกับแบบ ยี่ห้ออื่นอะแพนทีนซันซิลอะไรเงี้ยมันถูกกว่า ร้อยสามสิบต้นๆเนี่ย เออ แต่พอใช้แล้วคือ ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยววันหลังต้องลองก่อนนะ วันนี้สระผมใช้ยาสระผมธรรมดาที่ใช้อยู่ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่พอใช้ไอ้ไอ้ ครีมนวดที่เป็นน้ำมันมะพร้าวเนี่ย นวดไปประมาณนาทีสองนาทีอะรู้สึกเลยว่ามันซึม มันซึมเข้าไปในผมมากๆ แล้วครีมมันไม่ได้แบบหนาแน่นอะเหมือนมันไม่ได้ไปเคลือบที่ผมอะแต่มันเป็นแบบออกแนวเหลวๆมากกว่า แต่มันแบบมัน มันสามารถทำให้ผมแบบ ดูสุขภาพดีขึ้นได้เยอะมาก แล้วก็พอเวลาล้างออกเนี่ย ปัญหาเลยคือ ถ้าเวลาเรานวดผมเสร็จนะ แล้วล้างออกนะ ห้องน้ำแบบจะไม่มีใครเข้าต่อได้ เพราะว่ามันจะลื่นมาก นึกออกปะเวลาครีมนวดผมมันออกมา แต่ว่าอีน้ำมันมะพร้าวเนี่ย ไม่ลื่น ล้างออกมาแล้วแบบไม่รู้สึกว่ามันติดตัวอะไรแล้วเท่าไหร่เลย เหมือนมันซึมเข้าไปในผมแบบได้เยอะอะไรเงี้ย แล้วใช้ในปริมาณที่แบบ ก็ไม่ต้องเยอะมากเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่ามันซึมได้ดี คือพอตอนสระเงี้ย หัวเรา คือผมมันเยอะมันก็จะหนักๆใช่ป่ะ ยิ่งโดนน้ำจะยิ่งหนัก แต่พอ ตอนนวดไปสักพักนึงอะ รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยหัวเบาแบบสบายเลยอะ คือเราก็รู้สึกว่าแบบเออตั้งแต่ตอนผมเยอะๆมาเนี่ย ถ้าครีมอันไหนดีเข้ากับผมได้แล้วมันแบบจะรู้สึกแบบอย่างนั้นอะ อันนี้ก็เป็นอันนึงใช้แล้วรู้สึกสบายหัว แล้วกลิ่นก็แบบ ไม่ได้ทุเรศอะนึกออกว่ากลิ่นแบบโอเคอยู่อะไรเงี้ย อารมณ์แบบอันว่ามันเหมือนน้ำมะพร้าวแต่มันจะเข้มข้นกว่าอะไรเงี้ย เราไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นที่เป็น น้ำมันมะพร้าวด้วย ยังไงก็ไปลองกันนะ อันว่ามันไม่แพงด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตอนนี้บูธลดอยู่ แต่ธรรมดาไม่รู้แบบมันจะราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ย เขาก็มีอย่างอื่นอีกนะ ที่เป็นแบบเป็นลิปออน เป็นแชมพูอะไรเงี้ย แต่ธรรมดาอันเป็นคนติด ครีมนวดมากกว่า พอรู้สึกว่าแบบ ลิปออนบางทีมันถ้าไม่ได้นวด มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ครีมนวดผมแบบจะช่วยเรื่องแบบเรื่องแตกปลายเรื่องมีน้ำหนักเรื่องอะไรอย่างงี้ได้ดีกว่า ก็ลองไปดูกันนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยววันหลังมีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ฟังอีก บ๊ายบาย